Radio contact with the outside.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับผมแบ็คลิสนะครับผมตอนนี้เราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานนะครับผมก็วันนี้เนี่ยพี่จะมาสอนวิธีหาวงแหวนนะครับผมแล้วก็กระดูกวิญญาณนะครับผมเพื่อเพิ่มพลังอ่าให้กับตัวละครของเรานะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูที่วงแหวนวิญญาณนะครับผมว่าหายังไงนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตรงนี้กันก่อนเลยนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยอ่า
Okay.
海神的威严
เทพสมุทรพี่เนี่ยก็กำลังจะได้วงแหวนที่อ่าที่ห้าแล้วนะครับผมเพราะว่าเวลสี่สิบเก้าแล้วอ่าเดี๋ยวพี่ขออนุญาตอัพสักครู่นะครับผมปึ๊บนะครับผมเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้เป็นเลเวลห้าสิบนะครับผมก็ใส่ได้อีกหนึ่งวงแหวนแล้วนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวพี่ก็เลยว่าจะไปหาวงแหวนทุกให้ทุกคนดูนะครับผมอ่าจริงๆก็ใส่จากวงแหวนตรงนี้ก็ได้แต่พี่จะแนะนำวิธีการหามากกว่านะครับผมถ้าเกิดว่าอ่าวงแหวนที่เรามีอยู่เนี่ยมันไม่พอใจก็คือมีอยู่พันห้าพันหกเราอยากได้แบบสัก
无人。
สองสามพัน อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเราก็ทำการไปล่าวงแหวนโดยการกดไปที่วงแหวนแนะนำนะครับผมอ่ะตรงนี้ก็จะบอกนะครับผมว่าเราสามารถเอาอะไรวงแหวนตัวไหนนะครับผมใส่ตัวนี้ได้จริงๆมันใส่ได้ทุกตัวนะครับผมแต่พี่เท่าที่พี่แนะนำเนี่ย ให้ทุกคนเนี่ยมาเอาเอ่อวงแหวนที่เหมาะสมกับตัวละครตัวนี้นะครับผมโดยการกดไปที่วงแหวนแนะนำนะครับผมก็จะมีวงแหวนที่บอกนะครับผมตรงนี้พวกเราก็สามารถไปกดล่าได้นะครับผมอ่าแล้วส่วนที่มันเป็นสีเทาๆแบบนี้ล่ะอ่ามันไม่มีหรอพี่จริงๆมันมีนะครับผมแต่ว่า dungeon มันยังไม่เปิดเราอ่าเลเวลเราต่ำเกินนะครับผมเดี๋ยวพี่กดเข้าไปให้ดูอ่ะกดเข้าไปไปรับปุ๊บราชามนุษย์หมาป่านะครับผมมันก็จะให้ไปนะครับผมรัดไปแบบนี้ก็ราชามนุษย์หมาป่าเนี่ยก็จะอยู่ที่ระดับแปดสิบนะครับผมซึ่งพี่ยังไม่ถึงตอนนี้พี่อยู่ระดับหกสิบสี่นะครับผมก็ให้ทุกคนเนี่ยลง dungeon นะครับผมไปตีอ่า ล่าวงแหวนเรื่อยๆนะครับผมเราก็จะได้ระดับระดับความยากนะครับผมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วมันก็จะเปิดอ่า dungeon ต่างๆนะครับผมตัวที่มันยังไม่เปิดนะครับผมอ่าส่วนตรงนี้นะครับผมที่พี่เปิดไว้แล้วตอนนี้พี่อยู่ระดับที่หกสิบสี่นะครับผมเดี๋ยวพี่จะไปลงดันนะครับผมอ่าแล้วก็ตรวจสอบสังหารนะครับผมก็สังเกตได้ว่าอ่าพลังลบเนี่ยมันจะสูงกว่าของพี่ดังนั้นนะครับผมพี่สู้ไม่ได้แน่นอนพี่ก็เลยว่าจะชวนอ่าพี่ชายพี่นะครับผมมาเล่นด้วยนะครับผมก็ช่องโซแซดนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูก็ลองไปดูได้นะครับผมวิธีการอ่าพาเพื่อนไปลงดันนะครับผมก็ง่ายๆเลยให้ทุกคนกดออกมาก่อนพี่แนะนำว่าให้ทำแบบนี้นะครับผมก็กดไปที่เพื่อนนะครับผมจากนั้นนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยเชิญเพื่อนนะครับผมเพื่อนเรานี่แหละอันนี้คือพี่ชายพี่นะพี่ก็จะชวนเข้ามาเข้าทีมแล้วก็เชิญสร้างทีมปุ๊บนะครับผมก็ให้อ่าอีกคนนะครับผมรับนะครับผมตอนนี้พี่ชายพี่รับแล้วนะครับผมก็จะเป็นคนนี้นะครับผมแล้วพี่จะไปลงดันกันสองคนนะครับผมอ่าวิธีการลงดันไปหาอ่า วงแหวนวิญญาณนะครับผมก็กดไปที่ฝึกฝนนะครับผมจากนั้นก็มาที่อ่าสังหารศัตรูวิญญาณนะครับผมอสูรวิญญาณเออสังหารอสูรวิญญาณนะครับผมเราก็กดเข้าไปปุ๊บนะครับผมแล้วเราก็เลือกนะครับผมว่าเราจะเอาตัวไหนนะครับผมให้ทุกคนกดมาที่วงแหวนวิญญาณนะครับผมอ่ากลับมาที่วงแหวนวิญญาณแล้วก็กดมาดูนะครับผมว่าวงแหวนแนะนำเนี่ยมันเป็นอะไรนะครับผมซึ่งพี่ก็
海神的威严
จะเอาเป็นหมีคำรามแล้วกันนะครับผมอ่าจะวงแหวนหมีคำรามแล้วก็จะเพิ่มอะไรนี่แหละสักอย่างนะครับผมก็กดเข้าไปหนึ่งทีแล้วก็กดไปกดรับครับผมปุ๊บนะครับผมแล้วก็กดไปที่หมีคำรามครับผมอ่าแล้วเราก็ทำการตรวจสอบสังหารนะครับผมแล้วเราก็ดูนะครับผมว่าเพื่อนอยู่ในทีมยังนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนอยู่ในทีมมันจะมีชื่ออยู่แบบนี้นะครับผมแล้วเราก็สามารถไปตีได้นะครับผมแต่สำหรับใครที่อยู่ระดับต่ำๆเนี่ยคือแบบสู้เท่าไหร่ก็สู้ชนะแนะนำว่าให้กดติ๊กล่าต่อเนื่องนะครับผมมันก็จะสู้ให้อัตโนมัติปล่อยบอทให้มันไปตีได้เลยนะครับผมอ่ะแต่พี่แบบไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่าพี่ขอไม่ติ๊กกันแล้วกันนะครับผมก็ขอไปต่อสู้เลยแล้วกันนะครับผมอ่าตอนนี้บีมาแล้วนะครับผมก็สองทีมนะครับผมก็สังเกตได้ว่าทีมเพื่อนก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับผมทีมเราก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับผมก็ช่วยกันตีอ่าอสูรวิญญาณนะครับผมก็ได้ช่วยกันนะครับผมหาวงแหวนนะครับผมแบบนี้ก็จะได้วงแหวนกันทั้งคู่เลยนะครับผมแล้วก็ระดับความยากก็จะเพิ่มกันทั้งคู่ด้วยนะครับผมเราก็รอเอ่อมันตีไปเรื่อยๆนะครับผมต้องบอกได้เลยว่าตัวละครโกงในนี้นะครับผมพี่คิดว่าน่าจะเป็นถังซานนะครับผมคือแบบมัน
Okay.
stun ได้ทั้งทีมนะครับผม stun เดี่ยวก็คือนานนะครับผมพี่แนะนำเลยนะแล้วเราก็ทำการนะครับผมรอให้มันตีจนเสร็จนะครับผมอ่าอ่าตอนนี้ก็สัตว์อสูรเนี่ยก็ได้ทำการตายเรียบร้อยแล้วนะครับผมเรามาดูกันว่ามันจะ drop เท่าไหร่อ่าสองพันปีเห็นไหมครับทุกคนปึ๊บแค่นี้เราก็ได้แล้วครับผมวงแหวน สองพัน ปีง่ายๆนะครับผมแล้วก็ทำการดันไปเรื่อยๆนะครับผมวงแหวนมันก็จะเพิ่มเรื่อยๆเลยจนเราอ่าถึงช่วงเวลาวงแหวนนะครับผมตอนนี้วงแหวนพี่อยู่ที่อ่ามันที่มันจะ drop นะครับผมก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ นะครับผมก็ถึงอ่า สามพัน ปีเลยนะครับผมก็อยู่ที่ช่วงมันจะ drop นะครับผมยิ่งความยากเราสูงเท่าไหร่นะครับผมมันก็จะ drop วงแหวนที่แบบดีมากขึ้นนะครับผมเราก็ไต่ไปเรื่อยๆนะครับผมจนถึงวงแหวนหมื่นปีแสนปีแล้วก็ล้านปีนะครับผมอ่ะก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมแล้วเราก็เอาวงแหวนที่เราได้มานะครับผมไปใส่ให้เลยนะครับผมพี่ก็จะเอาหมีคำรามนะครับผมใส่มาปุ๊บเรียบร้อยครับผมก็รอมันดูดซับสักครู่นะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็มีห้าวงแหวนแล้วนะครับผมก็คืออ่าเจ้าตัวเทพสมุทรพี่นะครับผมอ่าแล้วเราก็ได้ skill ใหม่นั่นก็คือม่านอ่าสวรรค์ม่านน้ำนะครับผมก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับวงแหวนวิญญาณก็ไม่ได้มีอะไรมากก็วิธีหาก็มีที่เดียวนะครับผมนั่นก็คืออ่าไปรับจากการลง dungeon นะครับผมตีสัตว์อสูรนะมันก็จะ drop เรื่อยๆนะครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่พอใจตัวไหนนะครับผมที่เอ่ออย่างเช่นตัวนี้มันพันห้าร้อยปีแล้วก็ทำการไปหามาใหม่ได้นะครับผมอ่าก็ วิธีการหาวงแหวนก็ง่ายๆนะครับผมส่วนต่อไปนะครับผมเรามาดูกันส่วนที่เป็นกระดูกวิญญาณกันดีกว่านะครับผมว่ากระดูกวิญญาณเนี่ยมันหามาจากไหนกันบ้างนะครับผมเท่าที่พี่รู้นะครับผมก็มามาจากสามที่นะครับผมวิธีการหาก็กดบวกไปเลยครับผมปุ๊บแบบนี้แล้วเราก็กดไปรับครับอ่ามันก็จะบอกว่ามันหาได้จากที่ไหนสนามฝึกจำลองร้านค้าโสทัวร์แล้วก็อสูรโจมตีนะครับผมก็ทุกคนก็กดลัดไปจากนี้ได้เลยนะกดไปปุ๊บมันก็จะเข้าหน้าที่แบบ อ่าไปหากระดูกวิญญาณให้นะครับผมเท่าที่บอกนะครับผมนั่นคือร้านค้าโสทัวร์แล้วก็มาตรงนี้ครับร้านค้าโสทัวร์นะปุ๊บกดไปหนึ่งที อ่าก็สังเกตได้ว่ามันก็จะมีกระดูกวิญญาณนะครับผมเท่าที่พี่แนะนำก็ตัวนี้อ่าสี่ดาวอ่าห้าดาวนะครับผมกำลังดีเลยนะครับผมก็แค่แสนแปดพี่มีตังค์ตั้งเยอะนะครับผมใครมีพอก็ซื้อได้นะครับผมก็ซื้อในร้านนี้เลยราคาสดทัวร์ซึ่งพี่จะขอซื้อเป็นตัวนี้นะครับผมก็คือระดับสีม่วงเลยนะครับผมสามารถมันก็จะบอกนะครับผมว่าสามารถใส่กับตัวอะไรได้นะครับผมตอนนี้ถ้าพี่ซื้อไปเนี่ยมันจะสามารถใส่กับเทพสมุทรของพี่ได้นะครับผมพี่ก็จะซื้อเลยแล้วกันนะครับผมปึ๊บเรียบร้อยครับผมอ่ะแล้วเราก็เอาไปใส่กันเลยนะครับผมกระดูกวิญญาณนะครับผมแล้วก็เอามาใส่ให้เทพสมุทรเรานะครับผมปึ๊บเรียบร้อยเดี๋ยวแล้วก็พลังวิญญาณโอ้โหเพิ่มมาห้าหมื่นกว่าเลยนะครับผมคือแบบโคตรเยอะครับผมอ่ะแล้วก็ส่วนต่อไปนะครับผมที่เราหาได้นั่นคือสนามฝึกจำลองนะครับสนามฝึกจำลองเนี่ยมันก็เป็นบอทนะครับผมก็ปล่อยให้มันไปเรื่อยๆนะครับผมนานๆทีเรามากดรับนะครับผมเห็นไหมมันก็จะ drop อ่ากระดูกวิญญาณมาให้นะครับผมแล้วก็กดรับได้เรื่อยๆส่วนนี้เราไม่ต้องทำอะไรมากไม่ต้องซื้อไม่ต้องเสียอะไรเลยนะครับผมก็รอมันไปเรื่อยๆนะครับผมเปิดบอทให้มันฟาร์มของไปนะครับผมส่วนต่อไปเนี่ยก็คือส่วนของอสูรโจมตีนะครับผมสามารถหาได้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวพี่ขออ่ากดไปที่อสูรโจมตีอสูรโจมตีเนี่ยพาเพื่อนไปได้นะครับผมอ่าซึ่งพี่ก็พาพี่ชายพี่มาแล้วนะครับผมก็คือโซแซดเนี่ยพี่ตอนนี้ก็ยังอยู่ในทีมนะครับผมเดี๋ยวพี่จะพาไปตีต่อเลยนะครับผมนั่นก็คือหากระดูกวิญญาณนะครับผมก็ดูนะครับผมอันนี้นะผมถ้าเราตีตัวนี้นะครับผมก็จะได้กระดูกวิญญาณสีม่วงหนึ่งดาวนะครับผมอันนี้ก็ได้กระดูกวิญญาณสีม่วงหนึ่งดาวนะครับผมแล้วเราอ่าให้ทุกคนเลือกเอาเลยว่าทุกคนจะตีตัวไหนนะครับผมโดยวันหนึ่งเนี่ยจะสามารถตีได้เพียงแค่สองครั้งพูดง่ายๆว่าเราได้กระดูกวิญญาณเพียงแค่สองครั้งเท่านั้นนะครับผมอ่าได้แค่สองครั้งต่อวันนะครับผมเดี๋ยวพี่ก็ขอเลือกเป็นอ่าเจ้ากระดูกขาแมงมุมนะครับผมน่าจะเอาไปใส่ให้ทางซานได้นะครับผมก็กดไปสร้างทีมนะครับผมแล้วเราก็อ่าแล้วเราก็สร้างทีมขึ้นมานะครับผมก็จะเป็นทีมประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้เชิญเพื่อนก็สามารถสร้างทีมได้เลยนะตามที่พี่บอกไปต้นคลิปแล้วนะครับผมพี่ก็จะไปต่อสู้เลยตอนนี้ก็อยู่ในทีมกันสองคนแล้วนะครับผมก็ไปต่อสู้กันไปนะครับผมอ่า แล้วมันก็จะทำการ warp นะครับผมไปตีอสูรโจมตีแมงมุมนะครับผมอ่าแล้วมันก็จะ drop ตัวนี้นะครับผมเท่าที่เราจะได้นะอ่าแล้วก็เราก็ไปตีได้เลย มาแล้วครับผมสองทีมเรานะครับผมก็รอเพื่อนในทีมนะครับผมตอนนี้พี่ชายพี่ยังเข้าเกมไม่ได้อ่ะมาแล้วนะครับผม เสร็จแล้วเราก็ทำการโจมตีมันเลยนะครับผมปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนะครับผมน่าจะสู้ได้นะครับผมเพราะว่ามันตีไม่ค่อยแรงนะครับผม ทีมพี่ก็โหดแล้ว <laughs> ระดับห้าสิบนะครับผมห้าสิบประมาณ สามสี่ ตัวเลยนะครับผมสี่ตัวมั้งอ่าห้าสี่ตัวแล้วนะครับผมก็แบบโอ้โหเสียอูสองตัวนะครับผมตัวทำ damage นะครับผมก็รอมันตีไปเรื่อยๆนะครับผมให้เสร็จนะครับผมก็มันมีเวลาจำกัดด้วยนะทุกคนก็ประมาณสี่นาทีนะครับผมก็สามารถสู้ได้อยู่แล้วนะครับผมดูจากเลือดนะครับผมเลือดลดไวๆเลย อ่าตอนนี้พี่ก็จัดการไอ้เจ้าตัวแมงมุมเสร็จแล้วนะครับผมดูว่ามันจะ drop นะครับผมเรียบร้อยครับผมก็จะ drop ในส่วนของตรงนี้นะครับผมกะโหลกจิ้งจอกนะครับผมไม่เอ้ยทำไมเราตีแมงมุมได้กระดูกกะโหลกจิ้งจอกวะ ไม่รู้ไม่ไม่รู้นะครับผมว่ามันใส่ตัวไหนได้เดี๋ยวเรากดไปดูเลยนะครับผมกระดูกวิญญาณนะผมก็จะใส่ได้กับอ๋อเจ้าตัว support ครับผมก็จะใส่ได้กับตัว support นะใส่ไปปุ๊บ นะครับผมอ่าพลังก็เพิ่มขึ้นแล้วนะครับผมเป็นตัว support นะแล้วเราก็สามารถไปตีได้อีกหนึ่งครั้งนะครับผมเพราะว่ามันตีได้สองครั้งต่อวันนะครับผมอ่ะบางคนว่าเฮ้ยพี่ก็ยังตีได้ปกตินะครับผมตีครั้งต่อไปเนี่ยก็สามารถตีได้เพียงแค่จะได้แบบเป็นผงเกลือนะครับผมไม่ได้กระดูกวิญญาณแล้วนะอ่าอันนี้พี่ก็จะไปตีอีกรอบหนึ่งนะครับผมเอากระดูกวิญญาณอีกรอบอีกรอบหนึ่งนะครับผมเพราะว่าพี่มีสิทธิ์อยู่แค่สองครั้งเท่านั้นนะครับผมแนะนำว่าใช้ให้หมดนะครับผมรีบไปหาเอานะครับผม อ่ากดเข้ามาหน้านี้ปุ๊บแล้วกดรายชื่ออ่าเข้าร่วมปุ๊บแล้วก็โจมตีได้เลยนะครับผม อ่าตอนนี้งูหนอนไก่อ่าหงอะไรสักอย่างนะครับผมมันก็ตายเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาดูกันว่ามันจะ drop อะไรอีก ปุ๊บนะครับผมเป็นขาไอ้ตัวนี้นะครับผมแขนซ้ายของจิ้งจอกอ่าน่าจะไปใส่กับไอตัวนั่นแน่เลยนะครับผมใส่กับตัว support จริงๆพี่อยากอ่าใส่ให้ถังซานมากกว่านะครับผมมันไม่ drop นะครับผมอ่ะไม่เป็นไรก็ใส่ให้ตัวนี้ก็ได้นะครับผมปุ๊บเรียบร้อยนะครับผมพลังวิญญาณเพิ่มขึ้นมาโคตรเยอะครับผมถ้าเป็นกระดูกสีม่วงนะครับผมอ่ะก็จะมีประมาณนี้นะครับผมตอนนี้พลังพี่ก็ประมาณอ่าเก้าแสนแล้วนะครับผมจากพี่เท่าไหร่นะเจ็ดแสนนะครับผมก็เพิ่มมาอย่างเยอะนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบใจเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน goodbye ครับทุกคน
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้องยัง still you're on my way fuck you bitch มาคีฟ้าไม่ไปสักทีไอ้สักเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลงไม่มีเพราะมึง